ถ้าคุณรักทีม Mercedes-AMG F1 คุณควรรู้จักกับผู้ชายคนนี้ ชายที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแชมป์โลกถึง 7 สมัย เขาไม่ใช่แค่ตำนานของวงการ แต่คือพลังเงียบที่ขับเคลื่อนทีมแข่ง Mercedes-Benz ให้กลายเป็นจักรวาลของความยิ่งใหญ่ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ นี่คือเรื่องราวของ Niki Lauda กับ Mercedes-Benz ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้สร้างแค่แชมป์แต่มันเปลี่ยนวงการ F1 ไปตลอดกาล สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพอดแคสต์ที่จะมอบสาระเนื้อหาที่เจาะลึกคนที่รัก Mercedes-Benz ไม่ควรพลาดสำหรับวันนี้เอาใจผู้ที่รักความเร็ว กับการแข่งขันที่โด่งดังที่สุดในโลกกับรายการ F1 กับประวัติของผู้ที่อยู่เบื้องหลังทีม Mercedes-AMG ผู้ที่สร้างการเปลี่ยนแปลง และปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่มีนามว่า Niki Lauda แล้วผู้ชายคนนี้เกี่ยวข้องกับ Mercedes-Benz ได้ยังไง เรื่องราวมันเกิดขึ้นตรงนี้ครับ ย้อนกลับไปในปี 2012 Mercedes-AMG Petronas F1 ยังไม่ใช่ทีมแชมป์ พวกเขามีรถที่แรง มีเทคโนโลยีที่ดี แต่ยังขาดหัวใจของการเป็นแชมป์ โตโต้วูฟและฝ่ายบริหารรู้ดีว่าทีมนี้ต้องการใครสักคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เก่งเรื่องธุรกิจ แต่ต้องเข้าใจนักแข่ง เข้าใจสนาม และเข้าใจคำว่าแชมป์โลก และคนคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้น Niki Lauda แชมป์โลก F1 3 สมัย ผู้ที่ผ่านสนามแข่งมาแทบทุกแบบ ในฐานะนักแข่งและนักสู้ชีวิตเขาเข้าร่วมทีมในตำแหน่ง Non-Executive Chairman ซึ่งมันไม่ใช่แค่ตำแหน่งบนกระดาษ แต่มันคือจุดเปลี่ยนของทุกอย่างที่กำลังจะตามมา ความคิดของนักแข่ง มุมมองของฝ่ายบริหาร รวมไปถึงความเชื่อมั่นในอนาคตของทีม ถูกหล่อหลอมขึ้นมาใหม่ ภายใต้สายตาของเขา นี่คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงทีม แต่มันเปลี่ยนแปลงทั้งประวัติศาสตร์ของวงการ F1 ไปตลอดกาลซึ่งการมาของ Niki Lauda มอบความเปลี่ยนแปลงและอนาคตให้กับทีม Mercedes-AMG Petronas F1 หนึ่งในการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดของทีม Mercedes-Benz ไม่ได้เกิดขึ้นที่โรงรถ ไม่ได้เกิดขึ้นที่ห้องประชุม แต่เริ่มจากโทรศัพท์เพียงหนึ่งสาย Niki Lauda โทรหาลูวิส แฮมิลตันและพูดกับเขาว่า แปลง่ายๆ คือถ้านายอยากชนะมาร่วมทีมกับเรา เรากำลังจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน มันไม่ใช่แค่การชวนย้ายทีม แต่มันคือการชวนมาสร้างตำนานกับตำนานที่มีชื่อเรียกว่า Mercedes AMG F1
What would happen if you would win a world championship in a Mercedes? Because you can then prove to the whole world that you've been the first world champion in a Mercedes.
คำพูดนั้นเปลี่ยนทุกอย่าง ฮามิลตันตัดสินใจย้ายร่วมทีม Mercedes-Benz ทั้งที่ในตอนนั้นหลายคนบอกเขาว่าบ้าไปแล้ว ใครกันจะย้ายออกจากทีมที่ลุ้นแชมป์มาอยู่กับทีมกลางตาราง แต่ฮามิลตันเชื่อในนิกกี้และผลลัพธ์ของความเชื่อนั้นคือการเริ่มยุคทองของ Mercedes AMG F1 ที่กวาดแชมป์โลกไปถึง 7 สมัย นอกจากนั้นแล้ว Niki Lauda ยังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่าง จนถูกยกย่องให้เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทีมอย่างแท้จริง Niki Lauda ไม่ใช่แค่คนวางแผนเก่ง แต่ก็คือคนที่สร้างวัฒนธรรมให้กับทีม Mercedes-AMG F1 เขามองภาพรวมของทีมได้ชัดเจน ตัดสินใจได้รวดเร็ว และที่สำคัญเขาให้โอกาสกับคนที่มีความสามารถ โดยไม่สนว่าคุณเคยพลาดมาหรือเปล่า แต่เขากลับมองว่าคุณพร้อมจะไปต่อแค่ไหน Niki Lauda ทำให้ทีมนี้กลายเป็นทีมที่กล้า กล้าเสี่ยง กล้าล้ม และกล้าเดินหน้าไปพร้อมกับเขา แม้เส้นทางจะยังมองไม่เห็น เขาไม่ใช่แค่ประธานนั่งโต๊ะ แต่สำหรับนักแข่งหลายคน เขาเปรียบเหมือนพ่อ ฮามิลตันเองก็เคยพูดไว้ว่า
If I was to learn anything from him, it would be that, as a driver and within a team, you naturally have to work together, but you have to lead it. You have to lead the team. You have to ask the questions. You have to really dig deep and push everybody.
แล้วเชื่อไหมครับ ขนาดในสนามแข่ง นิกิยังไว้ใจในสัญชาตญาณของตัวเองเสมอ เคยมีครั้งหนึ่งเขาค้านทีมไม่ให้ใช้แผน pit stop 3 ครั้งในสนาม ทีมลังเล แต่เขายืนยันและเขาคิดถูก เพราะ Niki Lauda ไม่ใช่แค่อดีตแชมป์แต่เขาคือสายตาที่มองเห็นอนาคตของทีม ก่อนที่ใครจะทันรู้ตัว อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้ความสามารถเรื่องความเร็วของเขา Niki Lauda ช่วยสร้างระบบให้กับวงการ F1 อีกด้วย ก่อนที่ Niki Lauda จะกลับมาสู่วงการ F1 อีกครั้ง Niki Lauda เคยสร้างสายการบินของตัวเองมาก่อน ในชื่อว่า Lauda Air เขาไม่ใช่แค่คนรักความเร็ว แต่เขาคือคนที่เข้าใจระบบในระดับลึก และเขารู้ดีว่าองค์กรใหญ่จะเดินไปได้ไกล หัวใจสำคัญไม่ใช่แค่คนเก่ง แต่คือลำดับระบบและความไว้ใจ แนวคิดแบบนั้นแหละที่เขานำกลับมาใช้กับทีมแข่ง Mercedes-AMG F1 นิกิทำให้ทีมนี้ไม่ได้เร็วแค่บนสนาม แต่นิ่ง มั่นคง วางแผนรอบด้าน และมีคนที่รู้หน้าที่ของตัวเอง ตั้งแต่หัวหน้าทีมไปถึงพนักงานหลังบ้าน ทุกคนรู้ว่าการจะชนะได้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความสามารถแค่ของใครคนเดียว และเพราะระบบแบบนี้ Mercedes จึงกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งเกินใครจะล้ม ในช่วงปี 2014 ถึง 2020 7 ปีแห่งการครองแชมป์โลกไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชค แต่มันเกิดขึ้นเพราะระบบที่คนชื่อ Niki Lauda วางรากฐานเอาไว้ ทุกชีวิตล้วนไม่จีรัง ไม่เว้นแต่บุคคลระดับตำนาน แต่สิ่งที่เขาฝากถึงนักแข่งรุ่นหลัง คือจิตวิญญาณที่ไม่เคยยอมแพ้ 20 พฤษภาคม 2019 คือวันที่โลก F1 ต้องสูญเสียหนึ่งในบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด Mercedes แสดงความอาลัยด้วยการติดข้อความ Danke Niki บนรถแข่งทั้งสองคันตลอดทั้งฤดูกาล ลูวิส แฮมิลตันเองก็เปลี่ยนหมวกกันน็อกของเขาเป็นสีแดง เพื่อรำลึกถึง Niki Lauda ตลอดทั้งปีการแข่งขัน หมวกแดงจึงกลายเป็นมากกว่าสัญลักษณ์ แต่มันคือจิตวิญญาณของทีม จิตวิญญาณของชายผู้ไม่เคยยอมแพ้ แม้เผชิญกับเปลวเพลิง และจนถึงวันนี้ Mercedes ยังเดินหน้าต่อด้วยแรงบันดาลใจจาก Niki Lauda เพราะเขาไม่ได้แค่ขับเคลื่อนทีมในสนาม แต่เขาคือพลังสำคัญที่ผลักดัน Mercedes ให้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของโลกตลอดมา เป็นยังไงบ้างครับ กับบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ Mercedes ถ้าชอบหรือมีเรื่องไหนอยากให้เราเล่าต่อ คอมเมนต์บอกเรามาได้เลยครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ กดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ